สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเคสคุณแม่ต๋อมนะคะ อายุ ห้าสิบ up เคสนี้นะคะ เป็นการปรับรูปหน้าแบบองค์รวมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปก่อนทำกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เคสแม่ต๋อมนะคะ ที่อายุ ห้าสิบ up นะคะ ก็ได้ทำการปรับรูปหน้าแบบองค์รวมไปนะคะ โดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ โดยการฉีดบริเวณ mid cheek แล้วก็มีตรงบริเวณร่องแก้มด้วยนะคะ แล้วก็ปรับรูปปากนะคะ เพื่อทำให้ดูใบหน้าดูเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์ลงไปอีก สิบ ปีเลยค่ะ เมื่อตะกี้ดูรูปแล้วก็คุณแม่ต๋อมยิ้มเลยนะคะ ชอบมาก <laughs> ยังไงนะคะ ใครที่สนใจในการปรับรูปหน้าเพื่อให้ดูหน้าเด็กลงแบบเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถปรึกษาหมอได้เลยนะคะ หรือว่าทักไลน์เข้ามาที่ ไลน์ แอดตรีสุรางค์นะคะ ยังไงวันนี้นะคะ หมอแล้วก็แม่ต๋อมนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ